นี่คนดูดูรายการนี้ที่ไหนนะดูดูไปกลืนน้ำลายไปทุกที
ใช่แล้วก็ดูดูความชุ่มฉ่ำของเนื้อนะฮะ
ขนลุกเลยอ่ะ
คุณบุ๋มบอกว่าไม่ไหวแล้วอันนี้
กลับมาทางเชฟผู้ท้าชิงแล้วตอนนี้
โอ้โหนี่ครับดูการเอาเนื้อที่เมื่อกี้ไปทำ slow cook ไว้นะครับในถุงสุญญากาศนี่เอามาจี่กับกระทะด้วยไฟที่กลางๆนะฮะ
ครับ
ไฟไม่แรงจัด
เพื่อเพื่อให้เอาสี เอารอบข้างนอกให้ข้างนอกฮะมี
แล้วก็ให้ความฉ่ำเนี่ยยังคงอยู่ข้างใน
ครับ
ความฉ่ำไม่หาย
ให้คือแล้วคือให้ได้กลิ่นให้ได้กลิ่นของความเป็นแบบว่าความแบบว่าเป็นสเต็กด้วย
ราดน้ำมันมะกอกลงไปอีกแบบนี้ไม่เกรงใจเลย
คุณจะคิดครับ
ครับ
เมนูนี้นะครับเชฟผู้ท้าชิงบอกว่ารับรองไม่สุกมากนะครับเพราะว่าเขาจะทอดเนื้อแค่ด้านเดียวละครับ
เห็นไหมเป็นอีกเทคนิคหนึ่งเหมือนการทอดปลาทอดปลาจะให้อร่อยนะครับทอดด้านที่ติดหนังด้านเดียวนะแล้วอย่าใช้ไฟแรงแล้วครอบสักหน่อยนึงรับรองได้จะได้เนื้อปลาที่นุ่มนวลมากอย่าไปทอดสองด้านนะทอดสองด้านเนื้อปลากระด้างและไม่อร่อย
นี่ผ้าเมื่อกี้
ผ้าผ้าเอามาทำอะไรเนี่ย
ผ้าอุ่นเมื่อกี้นี้ก็มาม้วนแล้วนะครับ
คุณจะคิดครับผ้าหอมอโรมาเมื่อสักครู่นี้เนี่ยนะครับเขาใส่เครื่องเทศลงไปต้มกับผ้าด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นโป๊ยกั๊กอบเชยเปลือกส้มนะครับแล้วก็เดี๋ยวเวลาทานเนี่ยนะครับคุณจักริดจะต้องมี activity กับผ้านี้ด้วยล่ะครับ
โอ้โห อันนี้ทางเชฟบีก็รู้สึกจะทำครีมอยู่หรือเปล่านะครับ
อยู่ในตู้ยังไม่ต้มเลยอ่ะ
คุณฟลุ๊กอย่าไปวิตกเลยนะครับกับการที่ต้องชิมไข่วัวพยายามทำจิตใจให้เบิกบานแล้ว
วันนี้วันนี้เพื่อนผมรู้สึกจะ
เงียบๆ
อึ้งๆค่อยๆดูนะ
กำลังกำลังศึกษาอยู่ครับ
นี่มาแล้วครับ
สวยมาก
น่าทานมากนะอันนี้
มันก็มีเห็ดนะครับผมมีพริกหวานมี bell pepper นะครับ
แล้วก็มีเปลือกมันฝรั่ง
ครับ
ที่ไส้เชฟเอียนเอาทิ้งอย่างหน้าตาเฉยนะครับ
เชฟผู้ท้าชิงแล้วตอนนี้โอ้นี่ดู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 นะดูเลือดที่ออกมาด้านข้าง
นี่มีการจิ้มเอาเอาตัวอุณหภูมิวัดอุณหภูมิด้วยว่าไม่ให้เกินเท่าไหร่เนียบมากนะครับเชฟวันนี้
น้ำลายไหล
โอ้โหนี่ว่าไปเอามือจับได้ด้วยเอาสิ
คือวัดความดึง
อ่าเนี่ยวัดอุณหภูมิว่าต้องไม่เกินนะฮะนี่นี่
เหลือเวลาอีกสิบนาที
ten minutes left เหลืออีกสิบนาทีครับ
สวยจริงๆ
สิบนาที นี่โอ้โหเอาใช้ไม้หอมเป็นภาชนะเลยนะครับแล้วก็ราด
โอ้โหอันนี้ไม่ธรรมดาเลยนะครับเนี่ย
สวยครับ
โอ้โหอันนี้ทุ่มทุนนะครับ
คือนี่น่าจะเป็นภาชนะเป็นไม้แต่ว่าคือไม้หอมเข้าใจว่าจะอยู่ในโหล
คุณจะคิดครับ
ครับ
ที่เห็นนะครับผู้ช่วยเชฟผู้ท้าชิงกำลังโรยครีมนะครับลงบนไม้หอมนะครับนั่นคือส่วนของครีมมายองเนสทัฟเฟิลแล้วครับ
โอ้โห ตายแล้ว จานนี้ถึงตาย อร่อยถึงตายจะบอกให้รู้ไว้เลย
มาทางเชฟเอียนครับ
มันสวยมาก
นี่มาแล้ว
จุยซี่ใช่ไหมคะถ้าเกิด
ทางเชฟเอียน
เอาเชฟเอียน
ของเล่นอีกแล้ว
ตะแกรง
มีตะแกรงปิ้งมาอีกแล้วนะครับ
อ๋อนี่เล่นไม่หอมเหมือน
ไม่หอมเหมือนกันครับ
ไม่หอมเหมือนกัน
โอ้โหอันนี้อันนี้ก็น่ากินมากครับดูฮะ
อะไรครับเนี่ยต้มในครีม
คุณจะคิดครับ ตอนนี้นะครับผมมาอยู่ในครัวนะครับของเชฟผู้ท้าชิงเนี่ยนะครับทำไมผู้ช่วยถึงต้องมีการ wrap จานนี้ด้วยครับ
เดี๋ยวเราจะ smoke ควันเข้าไปข้างในครับผม
แล้วเดี๋ยวสักครู่นะครับเวลาเสิร์ฟนะครับเขาจะค่อยๆให้คณะกรรมการทะลุพลาสติกนะครับที่ wrap อยู่แล้วก็เสพกลิ่นด้วยละครับ
โอ้โห นี่ดูครับ
จะทันแล้วเนี่ย
เหลือเวลาอีก ห้า นาที
ห้านาที
ห้านาทีครับ five minutes ห้านาทีครับห้านาทีเร่งมือกันหน่อยครับ โอ้โห ดูทางเชฟเอียนครับ
เชฟเอียนใส่อะไรครับเนี่ย
อันนี้น่าจะเป็นเหมือน
เหมือนเครื่องดื่มอะไรสักอย่างหนึ่ง
ใช่
อันนี้อันนี้ไว้เสิร์ฟหมอหรือเปล่าคะ
อันนี้เนี่ยตอนนี้กำลังฮิตมากในพวกอีกแล้วสามดาวมิชลินเขาจะมาเป็นเสิร์ฟแบบซุปแบบเบาๆ light ๆนะฮะแล้วก็เป็นเหมือนกับแล้วก็แยกกันจานหนึ่งจะแบ่งสามรสนะครับจานเดียว
กินโน่นก่อนนี่ก่อน
คุณจะคิดครับที่เห็นนะครับในจอเนี่ยนะครับเอ่อเป็นเมนู beef consommé นะครับของเชฟกระทะเหล็กนะครับซุปใส่เนื้อลมควันกับ homemade noodle นะครับแล้วก็ในแก้วเมื่อสักครู่นี้ที่เห็นใส่น้ำเนี่ยนะครับเขาใช้ไม้ เอส คิว นะครับลมควันในแก้วให้แก้วมีกลิ่นของไม้ติดอยู่ด้วยล่ะครับ
แล้วน้ำในข้างในเป็นอะไรครับ
ได้เป็น consommé ฮะนี่
consommé
ใช่เป็น beef consommé ครับกลับมาทางเชฟผู้ท้าชิงแล้วตอนนี้
อุ้ยอะไรอ่ะอะไรอ่ะ
ขนมปังมีดอกอัญชันมีใบผักชี
พอโรยลงไปแล้วงานกลายเป็นเหมือนกับอ่านะเหมือนมันรูปเขียน
เหลือเวลาอีก
โอ้ยสวยงามมากสวยงาม
Three minutes left three minutes
ไข่
อีกสามนาทีเท่านั้นนะครับ
ไข่นะ
คุณจะคิดครับที่คุณบุ๋มปนัดดาถามเมื่อสักครู่นี้นั่นก็คือขนมปังบิยอชนั่นเองเป็นขนมปังหวานนะครับทานกับเมนูอันทะทอดนั่นเองนั่นคือไข่ทอดซอสเบอร์รี่นะครับ
ไม่เป็นอันทะเลยครับ
โอ้โห เร่งมือกันหน่อยครับตอนนี้นะทางเชฟเอียนครับก็ไปเอา
เร็วๆค่ะ
เนื้อนะครับมาวางโอ้นี่โอ้โหนี่ก็ชุ่มฉ่ำเหมือนกัน
คุณจะคิดครับที่เห็นนะครับเมนูของเชฟกระทะเหล็กนะครับนั่นคือเมนูเนื้อย่างช็อกโกแลตนั่นเองครับ
โอ้โหเป็นซอสช็อกโกแลตครับ
เหลือเวลาอีกหนึ่งนาที
One minute left สุดท้ายหรือเปล่าหวังว่าอันนี้คือสุดท้ายนะครับ
ทันไหมคะ
นี่ครับทางเชฟเอียนครับเชฟเอียนทันแน่นอนเชฟเอียนทำห้าด้วย
ห้าอีกแล้วเหรอ
ห้าอีกแล้วครับทางเชฟเอียนของเรา
เหลือเวลา
โอ้นี่ก็สวยครับ
สิบวินาที
thirty seconds thirty seconds
เอาละ
เอาละเชฟเอียนวิ่งแล้วครับเร่งมือครับเร่งมือ
เร็ว
Hurry up hurry up
เร็วเร็วยังไม่ได้ตักเลย
เหลือเวลาอีกสิบห้าวินาที
fifteen seconds
จะทันหรือเปล่าเนี่ย
ทันไหมฮะ
ตายแล้วเชฟเอียนห้าไม่ทันสี่ก็ยังดีนะครับ
สิบวินาที nine eight seven
หก
five four three two One stop. โอ้โห โอ้โห สวยงาม We're having a heart attack out there. บอกหัวใจจะวาย Complete.
Complete, complete.
โอ้โห วันนี้ นอกจากสวยแล้ว เดี๋ยวเราจะมาดูว่าจะอร่อยขนาดไหนนะครับ Are you proud of what you did today, of the outcome?
I think I am. I even sign it on my dish.
โอ้โหผมถามว่าวันนี้ภูมิใจไหมครับกับเอ่อผลงานที่ออกมาเขาบอกว่าเขาคิดว่าก็คงต้องเป็นอย่างนั้น เพราะเขาถึงขั้นมีลายเซ็นของเขาเนี่ยบนบนจานนี้ด้วยนะครับ ผมที่เป็นลมควันนี่นะครับ โอ้โหอ่ะ Good luck ครับผมพี่เอ็นครับ ตามสไตล์ ห้า เมนู
ครับผม
ครบ
ครบครับ
ครบนะครับ
ครับ
เป็นไงออกมาปุ๊บ
ก็เอ่อจานแรกจานที่สองจานที่สองกรรมการต้องทำก๋วยเตี๋ยวเอง
ฮะ
นะครับวันนี้ก็คือซอสนะครับเป็นก๋วยเตี๋ยวคล้ายๆก๋วยเตี๋ยวเนื้อ
ฮะ
เอ่อตัวนี้นะครับผมเป็นช็อกโกแลตซอส
ฮะ อ่า
ตัวที่สี่นะครับเป็นสตู
วันนี้ก็มีหลากหลายรสแบบเอ่อรูปแบบและรสชาติมาให้อ่าทางคณะกรรมการของเราเนี่ยได้ชิม ก็ต้องมาดูกันนะครับว่าผลวันนี้จะออกมาเป็นยังไง แต่ต้องบอกเลยว่า โอ้โห งาน present ความสร้างสรรค์สวยมาก ๆ ครับ เดี๋ยวกลับมาเจอกันสักครู่เดียวครับ
และอาหารของเชฟผู้ท้าชิง เชฟสเตฟานโนมีทั้งหมด สี่ จาน จานแรก เนื้อทาท่าบนเปลือกไม้หอมกับมายองเนสทรัฟเฟิล เนื้อวัวที่สับชิ้นคลุกเคล้ากับส่วนผสมเลิศรส ราดรสด้วยซอสมายองเนสปรุงเฉพาะบนเปลือกไม้หอม เป็นเมนูรังสรรค์ความอร่อยที่น่าทานซะเหลือเกิน จานที่สองไข่ทอดซอสผลไม้ ชิ้นเนื้อที่ลอกล่อนและหั่นชิ้น หมักเคล้าด้วยเครื่องเทศจนเข้าเนื้อ ทอดให้สุกเหลือง ทานคู่กับซอสมะม่วงและเบอร์รี่ เป็นเมนูล้ำเลิศที่เคล้ารสความอร่อย ได้อย่างน่าตื่นตาจริงๆ จานที่สามเนื้อเทนเดอร์ลอยรมควัน ชิ้นเนื้อที่เคล้าผสมกับหลากวัตถุดิบจนฉ่ำเนื้อ อบจนนุ่ม และทอดในกระทะให้พอสุกรมเคล้าด้วยกลิ่นเครื่องเทศหอมสไตล์อิตาเลียน เมื่อได้ทานจะสัมผัสได้ถึงความล้ำรสที่สุดแสนอร่อยลิ้น จานที่สี่โฟมซากุยนาชิโอร้อน เสิร์ฟกับน้ำแข็งไว้รำบด ช็อกโกแลตที่ผสมเคล้ากับน้ำนม และเลือดโคปรุงแต่งจนเข้ารสเสิร์ฟคู่กับน้ำแข็งบดรสหอมหวาน เป็นเมนูต่างองศาที่ทานเข้ากันได้อย่างลงตัว และอาหารของเชฟกระทะเหล็กเชฟเอียนก็ทำออกมาได้ห้าเมนูครับ จานแรกเนื้อโพนยางคำนาโชเสิร์ฟแบบเนื้อทาท่าเนื้อโคที่สับละเอียดเคล้าปรุงด้วยเครื่องเทศหลากรสจัดแต่งลงบนจานกับซอสสูตรเฉพาะโรยหน้าด้วยชีสและผักเคียงอย่างสวยงามเป็นเมนูรสดิบที่ดึงเด่นอรรถรสความอร่อยได้อย่างลงตัว จานที่สองซุปใสเนื้อลมควันกับ homemade noodle ชิ้นเนื้อที่บดละเอียดเคล้ากับวัตถุดิบจนเต็มรสปั้นแต่งเป็นลูกกลมผัดกับเครื่องเทศจนหอมเนื้อทานคู่กับน้ำซุปที่เคี่ยวข้นด้วยสมุนไพรเป็นเมนูกลมกล่อมที่ปรุงรสได้สุดอร่อยล้ำจานที่สามเนื้อย่างซอสช็อกโกแลต เนื้อติดกระดูกที่ตุ๋นจนนุ่มคลุกเคล้าในกระทะร้อนพร้อมอบรวมกับเครื่องเทศจนสุกหอมราดรสด้วยช็อกโกแลตสุดหอมมันเป็นเมนูรสอร่อยที่ยั่วน้ำลายซะเหลือเกิน จานที่สี่ Non Traditional สตูเนื้อขาว เนื้อต้นขาที่หมักเคล้ากับเครื่องเทศจนเข้าเนื้อทอดจนออกสีก่อนหั่นชิ้นพอดีคำต้มจนเปื่อยนุ่มเสิร์ฟพร้อมกับเครื่องเคียงนานาชนิดเป็นเมนูความอร่อยที่ล้ำรสไปทุกอนูเนื้อ จานที่ห้า Philly cheese steak กับเครื่องเทศผสมกาแฟ ชิ้นเนื้อที่หมักอบจนสุดนุ่มคลุกกับผงกาแฟพร้อมหลากวัตถุดิบย่างด้วยไฟจนสุกหอมราดรสด้วยครีมชีสเมื่อได้ทานจะสัมผัสได้ถึงความล้ำเลิศที่อร่อยแบบสุดบรรยายเมนูอาหารชั้นเลิศของเชฟท่านใดจะถูกปากคณะกรรมการได้มากกว่ากันและใครจะเป็นผู้ชนะบนเวทีประชันการทำอาหารในวันนี้ติดตามช่วงหน้าครับ